คุณผู้ชมครับเมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศแบบ inside ของขุนพลกิเลนผยองของเราในโปรแกรมฟุตบอลลีกครับรอบรองชนะเลิศนะฮะเมื่อทีมเมืองทองของเราต้องพบกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะเตะกันที่สนามกลางสนาม BG Stadium นะครับในย่านปทุมธานีนะครับนี่คือภาพบรรยากาศที่ขุนพลกิเลนผยองเดินทางมาถึงสนาม BG Stadium นะครับก็ต้องแวะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสนาม BG Stadium กันสักนิดหนึ่งนะครับก็คือศาลพระพรหมและก็ศาลตายายครับ
ศาลตายาย5พระพรหม9ครับ
หลังจากนั้นก็เดินทางมุ่งตรงเข้าสู่สนาม BG Stadium นะครับซึ่งแฟนคลับเมืองทองมารอต้อนรับเหล่าขุนพลกิเลนผยองแบบล้นหลามเลยนะครับโอ้โหแอดไม่เคยเห็นภาพบรรยากาศแฟนคลับสโมสรเมืองทองเยอะแบบนี้นานมากๆแล้วนะฮะ
เดี๋ยวไว้เจอกันครับไว้เจอกันครับ ไว้เจอกันครับ
วันนี้ยิงให้ได้นะน้องชาย
ประจวบเหมาะว่านี่อาจจะเป็นฟุตบอลรองชนะเลิศและคู่ต่อสู้เป็นบุรีรัมย์คู่รักคู่แค้นนะฮะแล้วก็สนาม BG Stadium เนี่ยอยู่ในย่านปทุมธานีซึ่งก็เดินทางกันไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของแฟนคลับสโมสรเมืองทองละครับเพราะว่าก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนี่ก็ฝนตกหนักเลยนะฮะรวมไปถึงระหว่างเกมการแข่งขันเนี่ยก็มีฝนโปรยปลายลงมานะครับ
ขนม
อ่า ครับ ครับ ซ้อม2 วันโอเคไหมที่เนี่ย โอเคเลยครับ อืม มาดีพี่
แล้วก็มีแฟนคลับเมืองทองหลายต่อหลายคนเนี่ยเดินทางมาจากต่างจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับแฟนคลับเมืองทองบางกลุ่มกันสักนิดหนึ่งนะฮะถึงการเดินทางมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองที่สนาม BG Stadium ในครั้งนี้พวกเขามีความหวังกันแค่ไหนในเมื่อคู่ต่อสู้ของเราเป็นแชมป์ไทยลีกฤดูกาลล่าสุดอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองล่ะครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอให้เราชนะกันนะฮะ <laughs> ครับ สวัสดีครับ เจอแฟนคลับเมืองทองนะฮะ มาจากไหนกันครับ
มาจากปทุมครับ
โอ้ย ไกลเลย ไกลมากๆ <laughs> มองไงเกมวันนี้
ก็สูสีครับเพราะว่าแฟนคลับเราก็มาเยอะครับ
อ่าฮะ แต่จริงๆสื่อหลายสื่อเขาบอกว่าบุรีรัมย์เป็นต่อนะ
ก็เป็นต่อเยอะครับ แต่เราก็มาด้วยใจครับ
เรามาด้วยใจ
เล่นด้วยใจครับ
ตอนแรกกลัวไหมว่าจะมีฝนตกวันนี้
กลัวครับทีแรกว่าจะไม่มาแล้วฝนโอ้โหแรงมากครับ
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็ถึงสนามแล้วครับพร้อมดูแล้วครับ
ฝนไม่ตกนะครับ เรามีแอบเชียร์ใครในใจไหมฮะ
ตอนนี้ก็เจริญศักดิ์ครับ
นี่เจริญศักดิ์นี่เชียร์ใครครับ
ธีราทรค่ะ
ฮะ
ธีรทรครับ
ไม่เป็นไรธีรทรเคยอยู่เมืองทอง อ้าววันนี้ก็แบ่งกันลำบากสิถ้าธีรทรยิงเข้าก็ต้องเฮดิ <laughs> ถ้าพี่ถามว่านักเตะยอดเยี่ยมของเมืองทองประจำซีซั่นนี้เราอยากจะยกให้ใครในฤดูกาลนี้นะ
ฤดูกาลนี้ ฟิลิปป๊อปครับ
ทำไมอะฮะ
เพราะว่าแบบก็ยิงแบบเลขสองก็ยิงตลอดเลยครับมีส่วนร่วมครับ
เขามาช่วยแบบ บอดแบกทีมในเลขสองเยอะมากเลยใช่ไหมฮะนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมเราให้ใคร
คาคณะครับ
ทำไมฮะ
ก็อายุแค่19 ปีแต่เล่นได้เหมือนรุ่นพี่เลยครับแล้วก็ยิงได้บ่อยแล้วเดี๋ยวนี้
นะครับให้ทายผลสกอร์วันนี้สักนิดนึง
2-1 ครับเฉียดๆครับ
เมืองทอง
เมืองทอง 2-1 ครับ
โอเคเราจะได้เข้าชิงกันนะฮะ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ
ครับ
นะขอสัมภาษณ์คู่นี้กันนิดนึงนะฮะนี่ครอบครัวเดียวกันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอ้าแล้วทำไมตัวเล็กใส่บุรีรัมย์ฮะเราดูหน้าดิ <laughs> แบ่งกันเชียร์กันยังไงแบ่งเชียร์กันยังไง
ก็ ผมมาชอบเมืองทองอยู่แล้วเชียร์เมืองทองอยู่แล้วแต่ว่าลูกอยากให้ชอบฟุตบอลไม่จำเป็นต้องเป็นทีมไหนครับ
ครับก็เลยใส่บุรีรัมย์มา
ใช่ครับใช่
อ๋อนี่เอามาปั่นนี่ <laughs> เมืองทองชอบใคร
ผมจริงๆชอบจริงๆชอบพี่มุ้ยครับแต่ว่าพี่มุ้ยก็มาอยู่ที่นี่แหละ แต่ใจมันก็ยังอยู่ที่นี่อยู่
ครับ
<laughs> ก็เปลี่ยนยาก
คุณแม่เชียร์ใคร
เหมือนกันค่ะ
ชอบพี่มุ้ยเหมือนกันนะฮะ วันนี้มองยังไงกับผลการแข่งขันนะฮะ หลายสื่อบอกว่าเมืองทองเป็นรองเยอะเลย
ถ้าดูจริงๆก็ตามนั้นแต่ว่าสู้เต็มร้อยอยู่แล้วครับ
ครับ
ผมคิดว่าไม่แพ้พี่
ฮะ
คิดว่าไม่แพ้
ต่อเวลาไปยิงจุดโทษ
ไม่ต้องต่อครับยังไงก็ยิงมาเนี่ยครับ ป๊อปยังไงก็ยิงครับ
เนี่ยกำลังจะถามเลยว่าถ้าในซีซั่นนี้เราจะให้นักเตะยอดเยี่ยมประจำซีซั่นเราคิดว่าจะให้ใคร
ผมให้ป๊อปครับ
ทำไมฮะ
ก็เป็นทุกอย่างของทีมอยู่แล้วครับ ดูง่ายๆก็ แฟนเมืองทองก็น่าจะรู้พี่
จริง
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดจุดเปลี่ยนเลข2นี้ให้ใคร
คือการเล่นในบ้าน
คือการเล่นในบ้าน
ใช่ครับคือการเล่นในบ้านเลยเพราะผลงานในบ้านดีมาตลอดอยู่แล้วครับ
นักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมให้ใคร
คาคณะครับให้ซีโฟ
ทำไมฮะ
ผมว่าน้องมีพัฒนาการเยอะเยอะมาก
นะครับ
จากการดูฟุตบอลมาก็ จากฟ้องก็เป็นน้องซีโฟนะครับที่ขึ้นมาดี
นะครับซึ่งวันนี้เราจะชนะนะฮะ
แน่นอนครับ ไม่มีออกตัวให้อีกฝั่งอยู่แล้วครับ
โอเคครับ
ครับ
ถ้าดูคนลูกดิฮะให้ใส่เสื้อ <laughs> ครับ อยู่กับแฟนคลับเมืองทองนะฮะทำไมถึงตัดสินใจมาเชียร์วันนี้ครับ
อันนี้ก็มันเป็นแมตช์ ไอ้ที่ว่า ไอ้แมตช์หนึ่งครับเพราะว่าไอ้แมตช์หน้าไปเยือนแล้ว
ก็อาจจะตามไปไม่ได้
ใช่
มากี่คนมากี่คน
มากัน8คนครับ
มากัน8คน
ครับผม
นะครับมองยังไงกับเกมวันนี้
ก็ถามว่า
หลายคนบอกว่าเราเป็นรองเยอะ
ใช่ครับยากครับแต่ว่า สกอร์มีให้ 2-0 ครับวันนี้
2-0 บุรีรัมย์เหรอ
เปล่าครับเมืองทอง
แชมป์
แน่นอนครับ
ขนาดแอดมินยังไม่มั่นใจเลยมั่นใจมาก ถามนักเตะยอดเยี่ยมประจำซีซั่นนี้เราอยากให้ใคร
ฤดูกาลนี้ก็จะให้พิชาครับ
ทำไมฮะ
ปรเมศครับ
ไม่พิชาก็ปรเมศ
ใช่ครับ
ครับเพราะว่า
ขึ้นฟอร์มกลับมาครับ
ครับก็คือเลข2เนี่ยเมืองทองเก็บแต้มได้ใกล้เคียงกับบุรีรัมย์เลยนะเป็น2ทีมที่แบบเก็บแต้มได้เยอะสุด
ครับ
นะครับแล้วนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมให้ใคร
ให้คณะกำยกครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าเป็นดาวรุ่งมาใหม่ครับเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วไม่ค่อยได้ลง
ฤดูกาลนี้ก็ยิงไป3ประตูแล้ว
ใช่ครับผม
ก็รวมแอสซิสต์อีกนะ
ครับผม
นะครับผมพอใจไหมกับการมาจบอยู่ที่5แล้ววันนี้ยังไม่รู้ผลเลยว่าเป็นยังไง
ครับ
พอใจไหม
พอใจแล้วครับ
จากหนีตกชั้นนะ
ใช่ครับพี่
นะครับแล้วเพื่อนนี่ไม่เข้ากล้องกันเลย <laughs> วันนี้ไม่มีเติมนะวันนี้วันพระ
ใช่ครับ
เติมไม่ได้นะ
อ๋
อเติมมาแล้ว
ใช่เติมมาแล้ว
สวัสดีครับอยู่กับแฟนคลับเมืองทองนะฮะมาจากไหนกัน
มาจากศรีสะเกษครับ
เฮ้ย เวอร์
จริงครับ
จริงอ่ะ ฮะอุ้ยทำไมมาไกลขนาดนี้อ่ะ
ผมแฟนเมืองทองครับ
อ้าวนี่เดินทางมาเพื่อมาเชียร์อย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม
อุ้ยขนลุกอ่ะ
ปกติผมไปแต่อยู่สนามช้างไปทีมเยือน
อ่าฮะ
เชียร์ประจำ
ทำไมถึงตัดสินใจมาเชียร์ถึงปทุมเลยอ่ะ
ใจรักครับ
ใจรักเหรอ โอ้แล้วมีตั๋วกันหรือยัง
มีแล้วครับ
มีแล้วก็คือจองกันมาเลยตั้งใจจะมาเชียร์วันนี้เลย แต่หลายคนก็บอกเมืองทองเป็นรองนะเกมนี้
ครับเป็นรอง
ก็เป็นรองแต่ก็อยากเชียร์
ก็เชียร์
เดี๋ยวถามฝ่ายชายก่อนชอบใครเป็นพิเศษ
ผมชอบ จริงๆชอบทิสตองโดครับ
ทิสตองโด
ติดตามมานานตั้งแต่แรก
ทำไมถึงชอบทิสตองฮะ
ก็สไตล์การเล่นครับดุดัน
อันนี้หาชอบใคร
ชอบตามเขา
ชอบตามเขาชอบทิสตองนะฮะ นะครับแล้ววันนี้คาดหวังยังไงผลการแข่งขัน
ก็ ชนะอย่างเดียวครับ
<laughs> เนาะชนะให้หน่อยเถอะอุตส่าห์มาตั้งแต่ศรีสะเกษเนาะ โอ้โหซึ้งจริงๆแล้ว มีชื่นชอบใครในปีนี้ไหมถ้าเกิดให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลเรายกให้ใคร
น่าจะเป็นวิลเลียนของ
ทำไมครับ
ก็แบกทีมได้
แบกทีม
ครับ
จุดเปลี่ยนในเลกที่ 2 ที่ทำให้เมืองทองขึ้นมาถึงที่ 5 เป็นเพราะอะไร
เล่นในบ้านเยอะด้วย พี่ตองขึ้นมาเป็นผู้นำด้วย
ก็เลยทำให้มาถึงที่ 5 ได้ นักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยม เล่นดีไหม
เล่นดีครับ กองหลังยิงประตูได้ด้วย
ดีใจนะฮะเห็นกองเชียร์มายังไงกันมารถทัวร์หรือมายังไง
มารถทัวร์ครับ
มารถทัวร์นะครับแล้วกลับวันไหน
กลับวันนี้เลยครับ
อ๋อแข่งเสร็จแล้วกลับเลยมาเพื่อเชียร์อย่างเดียวเลย
ครับ
โอ้พระเจ้า <laughs> สุดยอดจริงๆแล้วยังไงขอให้ชนะนะครับวันนี้สาธุขอบคุณที่ตามมาเชียร์นะฮะโอ้ดีใจจริงๆเลย นะครับขอบคุณนะครับ
นี่คือภาพบรรยากาศรอบๆสนามนะครับเราจะเห็นได้ว่าแฟนคลับเมืองทองนี่เยอะจริงๆเลยนะฮะโอ้โหถ้าเกิดไทยลีกมีแฟนคลับตามมา support 5,000 6,000 คนแบบนี้ในแต่ละเกมเนี่ยโอ้เชื่อว่านักเตะกิเลนผยองนี่ชื่นใจมากๆแล้วก็จะมีกำลังวิ่งสู้ฟัดเล่นตามใจกองเชียร์อย่างแน่นอนล่ะครับเห็นแล้วชื่นใจมากๆเลยล่ะครับนี่ฮะร้านขายของที่ระลึกของสโมสรเมืองทองของเราก็ขายดิบขายดีนะครับช่วงนี้ ชุดแข่งขัน คอลเลกชันล่าสุดนี่ลดราคาลงมาเหลือ650 บาทอีกด้วยล่ะครับ
แม่สวัสดีครับ
น้องมาต่อนี้นะครับต่อนี้เขาเลย ได้
ค่าแรงวันละ300
คุณแม่พี่ตองมาช่วยนะฮะ ได้300ใช่ไหมครับคุณแม่
ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดเมืองทองเดินทางไปถึงแชมป์ลีกครับเสื้อซีซั่นนี้จะมีความหมายมากๆเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้จับจองเป็นเจ้าของก็รีบจับจองเสื้อคอลเลกชันฤดูกาลล่าสุดนี้เอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ
ไม่ได้บอกราคามา
คนใส่บุรีรัมย์เป็น
เนี่ยฮะเดี๋ยวอาจจะให้ดูภาพบรรยากาศของแฟนคลับสโมสรเมืองทองนะครับซึ่งสเตเดียมของสนาม BG เนี่ยก็จุได้ประมาณสัก 12,000 13,000 เนี่ยแหละฮะแบ่งครึ่งครึ่งกับทีมบุรีรัมย์แล้วก็เว้นตรงกลางเอาไว้ รวมไปถึงห้อง VIP ต่างๆก็เหลือสโมสรละประมาณ ทีมละ 5,500 คนนะครับจะเห็นได้ว่ากองเชียร์เมืองทองเนี่ยมากันแบบหนาแน่นและบัตรเนี่ยก็โซเอาจำหน่ายหมดเกลี้ยงตั้งแต่ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับมากันเยอะมากๆเลยล่ะครับ เป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์นะครับแต่ก็เป็นวันหยุดราชการด้วยแหละก็เลยอาจจะทำให้แฟนคลับแบบตัดสินใจกันง่ายที่จะมาให้กำลังใจกันที่สนาม BG Stadium นะครับ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์กันสั้นๆของทีมเมืองทองของเรากันดีกว่านะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเมืองทองในเกมวันนี้ผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์2เซนเตอร์นะครับอีแชซองได้รับโอกาสลงมาแทนชงโคชบีลงนะฮะที่มีอาการบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมนะครับอีแชซองก็ยืนคู่กับทรงวุฒิไข้ควรนะครับแบ็กซ้ายสถาพรแดงสีแบ็กขวาทิศซองโดมิดฟิลด์3รายประกอบไปด้วยกัปตันทีมพิชาอุทราโคโทโร่โอโมรินะฮะวันนี้ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงนะฮะสำหรับโอโมริแล้วก็เป็นคณะคำยกนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่กำลังฮอตอยู่ช่วงนี้เลยล่ะครับตัวรุกทางฝั่งซ้ายเป็นวิลเลียมพอฟครับทางฝั่งขวาเป็นเจริญศักดิ์วงกรหน้าเป้าเป็นปรเมศอาจวิไลนะฮะ ช่วงครึ่งเวลาแรกแน่นอนทีมบุรีรัมย์นะครับสามารถครองเกมได้มากกว่าแล้วก็มีโอกาสจังหวะหวาดเสียวมากกว่าทีมเมืองทองล่ะครับ แต่เมืองทองก็โต้ตอบได้ดีนะฮะจากจังหวะดึงเข้าซ้ายของเจริญศักดิ์วงกรนี่ฮะแหมแต่ว่ายิงเบาไปสักนิดหนึ่งนะฮะติดมือศิวลักษณ์นะครับ หลังจากนั้นก็เป็นความยอดเยี่ยมของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับที่โชว์ super save ถึง2ครั้งในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ ครึ่งหลังลงมานะครับทีมเมืองทองแก้เกมมาได้ดีมากๆเลยล่ะครับจังหวะ pressing แนวรุกของทีมบุรีรัมย์แล้วก็ใช้โอกาสน้อยในการสวนกลับเนี่ยก็มีโอกาสได้ประตูหลายต่อหลายครั้งนะครับ จนท้ายที่สุดนะครับการ pressing เอาชนะของทรงวุฒิไข้ควรนะครับ แล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกทันทีนะครับทรงวุฒิจ่ายให้กับเจริญศักดิ์วงกรนะครับแล้วเจริญศักดิ์วงกรเนี่ยก็จ่ายตัดหลังเซนเตอร์แบ็กให้กับซีโฟคะคณะคำยกนะครับก่อนที่เจ้าซีโฟเนี่ยจะใช้ความเร็วและจังหวะที่ดีกว่าในการยิงผ่านตัวศิวลักษ์เข้าไปเมืองทองขึ้นนำ1-0นะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีการเช็ค VAR นานพอสมควรแอดก็ใจลุ่มๆดอนๆเหมือนกันนะว่ากลัวว่าจะโดนริบประตูเหมือนกันนะครับไม่ค่อยเชื่อใจ VAR สักเท่าไหร่นะ <laughs> ช่วงนี้ <laughs> แต่หลังจากนั้นบุรีรัมย์ก็โหมบุกนะครับจะเอาประตูตีเสมอแต่พี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ก็ยังคงยอดเยี่ยมเช่นเคยแหละครับ และการเพสเกมบุกของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของทีมเมืองทองก็ได้ผลอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้เป็นสถาพรแดงสีนะฮะตัดบอลมาได้นะครับก่อนที่จะจ่ายออกไปทางฝั่งซ้ายให้กับวิลเลียมพอฟครับและพอปใช้ความสามารถเฉพาะตัวความคล่องตัวนะฮะโยกกลบแนวรับของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนจ่ายขวางสนามมาให้เจริญศักดิ์วงกรที่เติมขึ้นมาพอดิบพอดีแล้วเจริญศักดิ์ก็ตัดสินใจยิงเสาไกลให้ทีมเมืองทองขึ้นนำ2-0ในช่วงท้ายเกมแล้วครับโอ้โหแอสซิสต์1ยิง1ฟอร์มฮอตจริงๆนะครับสำหรับน้องเจริญศักดิ์วงกรนะฮะ top form จริงๆเลยล่ะครับช่วงนี้ ถึงแม้ว่าจะมีการทดเวลาบาดเจ็บถึง 9 นาทีนะครับ แต่พี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์ก็ยังคงโชว์ความยอดเยี่ยมโชว์ super save อีกครั้งหนึ่งในช่วงท้ายเกมนะครับทำให้จบเกมการแข่งขันนะครับ เมืองทองเอาชนะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคู่รักคู่แค้น ทีมแชมป์ไทยลีกฤดูกาลล่าสุดไป 2-0 นะครับ แล้วก็ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศฟุตบอลลีกครับกับทีม BG ประทุมเจ้าของสนามนี่แหละครับ ซึ่งวันเวลาชิงชนะเลิศเนี่ยแอดยังไม่แน่ใจนะครับ อาจจะมีการเลื่อนปรับเวลากันอยู่ยังไม่นิ่งนะฮะ ส่วน stadium ที่ใช้ในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยก็ยังไม่แน่นอนเช่นกัน แต่เอาเป็นว่าเมืองทองเนี่ยได้เข้าไปชิงกับทีม BG ประทุมนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องขอขอบคุณแฟนคลับสโมสรเมืองทองนะฮะที่ตามมา support ตามมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราที่สนาม BG Stadium เนี่ยล้นหลามจริงๆเลยนะครับเยอะจริงๆแอดไม่เคยเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ที่แฟนคลับเมืองทองเยอะแบบนี้มานานมากๆแล้วนะฮะเวลาที่ยิงเข้าแล้วแอดถ่าย full game อยู่บน stadium ชั้น2เนี่ยโอ้โหขนลุกซู่เลยล่ะครับปวดท้องนะฮะเลยขนลุก <laughs> ไม่ใช่นะครับโอ้ feel มันเหมือนแบบเมืองทองยุคเก่าๆนะฮะที่เรายิงประตูได้แล้วกองเชียร์ร่วมเฮพร้อมกันแล้วก็โบกธงพร้อมกันนะฮะโอ้ feel แบบเดิมๆมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หวังว่าความสำเร็จของทีมเมืองทองในการผ่านเอาชนะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นมันจะส่งเป็นแรงใจให้กับเหล่าขุนพลกิเลนผยองของเราไป fighting ในเกมยากเกมหน้าที่พบกับ BG ประทุมนี่ก็คือเต็งแชมป์อีกหนึ่งทีมนะฮะไป fighting เพื่อที่จะเอาชนะให้ได้แน่นอนเราไปเจอเขาเราเป็นรองแต่เราก็จะต้องเล่นแบบรู้จักความเป็นรองเนี่ยเอาชนะทีมเต็งจ๋าให้ได้นะครับแล้วก็ผ่านไปเป็นแชมป์ให้ได้นั่นเองนะฮะตอบแทนความศรัทธาของแฟนคลับสโมสรเมืองทองนะฮะที่ตามให้กำลังใจถึงสนาม BG Stadium แบบล้นหลามอย่างที่เห็นนี่แหละครับคุณผู้ชม โปรแกรมถัดไปของทีมเมืองทองนะครับก็คือการบุกเยือนสิงห์เชียงรายในฟุตบอลไทยลีกนัดสุดท้ายนะครับก็จะแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคมนี้นะครับช่วงเวลา 18 นาฬิกาทีมไทยลีกทุกทีมก็จะเตะเวลาเดียวกัน 18 นาฬิกาทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะได้บทสรุปแล้วครับว่าเมืองทองท้ายที่สุดแล้วจะยืนอยู่บนอันดับตารางฟุตบอลไทยลีกในอันดับที่เท่าไหร่นั่นเองแฟนคลับเมืองทองท่านไหนอยู่จังหวัดใกล้เคียงจังหวัดเชียงรายอย่าลืมตามไป support ตามมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราในโปรแกรมไทยลีกนัดสุดท้ายในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ